กโรมาเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสร
ณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ยะถา
ติเสลาวิปุรานาภวาจาปปตา สามันตานุปริเยโยนิโพเทตาจตุติสา เอวัญจาราจมัจจุจาปฏิวัตันติปานิโน ตาติเยพระมเดเวเส สุเตจันดาราปุกุเส นากินเยปริวัจเจติสัพพะเมวะภิมัสสติ นา
ไปเช็คงานแล้ว
ตาหันตินาโภเมนาราธานานาปฏิยา นาจาปิมันจโยเทนะสักกาเจตุงทะเนนวา ตาสมาหิปันติโตโพโส สัมปัสสังอาจมัจจโน โพเทธัมเมจะสังเกจาทิโรสตังนิเวสเย โย ธัมมจาริกายเยนะ วาจายะอุตเจตสา เยเทวานังปสังสันติเตจะสัพเพปโมทติ ยาสัสสัทธาตถาคเต อาจาราสุปฏิทิตา ทิลัญจายาสักกัลยาณังอริยกันตังปสังสิตัง สังเกปัสสะโนยสติอุโยปุตัญจดัสนัง อาทาริโตติตังมาโว อาโมคันตัสสะชีวิต ตัง ตัสมาสัทธัญจสิรัญจะปัสสะดังธรรมทัสสนัง อานุยุเชธเมตาเว จารังพุทธานาสาสนันติ
เอวเมสุตังเอ
เอกังสมยังภะคะวาสาวัติยังวิหารติเจตวันเนอนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตาตาโคภะคะวาภิกขุอามันเตติภิกขโวเต ปานันเตติเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสุนภะคะวะเอตตะโวจา โอปาดาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาดาวาตถาคตานัง เตตาวาสตาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตา สาเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมเต อภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเดเสเต ปัญญาเปติปัฏฐเปติ เววรติวิปัจจติอุตานิกโรติ สาเพสังขาราอนิจจาติ โอปาดาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาดาวาตถาคตานังเตตาวาสตาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตา สาเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเดเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติ วิวรติวิภัจติอุตานิกโรติ สาเพสังขาราทุกขาติ โอปาดาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาดาวาตถาคตานังเตตาวาสตาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตา สาเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเดเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติ วิวร วิปัจจติอุตานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิตามะโวจะภะคะวา อาตมนาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอาภินันดุนติ
อวิชชา
ปัจจยาสังขารา สังขาราปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปปัจจยาสลายตนังสลายตนะปัจจยาปัสโส ปัสสะปัจจยาเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปาทานปัจจยาภโว ภาวะปัจจยาชาติ ชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติ เอวเมตัสสะเกวรัสสะทุกขขันธัสสะ สัมพุทธโยโหติ อาวิชญายะเววาเสสวิราคนิโรธาสังขารนิโรโธ สังขารนิโรธาวิญญาณนิโรโธ วิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโธ นามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโธ สลายตนะนิโรธาปัสสะนิโรโธ ปัสสะนิโรธาเวทนานิโรโธ เวทนานิโรธาตัณหานิโรโธ ตัณหานิโรธาอุปาทานนิโรโธ อุปาทานนิโรธาภวนิโรโธ ภาวนิโรธาชาตินิโรโธ ชาตินิโรธาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสานิโรชันติเอวเมตัสสะเกวรัสสะทุกขขันธัสสะ นิโรโธโห ติ
ยะถา
อเวปาตุภวันติธัมมา อาตาปิโนจายโตพระมนัสสะ อาตัสสะกังขาวะปยัมปิสัพพายาโตกยังปัจจยานังอเว ยาตาอเวปาตุภวันติธัมมา อาตาปิโนจายโตพระมนัสสะ อา อัสสะกังขาปปยังปิสัพพา ยาโตขยังปัจจยานังอเวเน ยาตาเวปตุปวันติธรรมา อาตาวิโนจายโตพระมนัสสา วิทุปยันติตติมารเสนังสุโรวะโอภาสยมันตริกันติ
อติ
ตานันวาธรรมยานาปฏิกังเกอนาคตังยาตติตังปรินันตังอปัตตัญญาอนาคตังปัจจุปันนันจโยธัมมังตถาตตาวิปัสสติอาสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุโรเย อาเจวะเกนมาตาปังโกยัญญามรณังสุเว นาหิโนสังกรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เอวังวิหาริมาตาเป อโหรัตมตันติตัง ตังเวปเตประโตเตสันโตอาจิกเตมุนีติ
อิติปิโส
โสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญาณยติ โสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอโยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยานิดังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติ
พา
พุทธาสมปิเนมิตสาวุตันตัง เรียเมกรังอุทิตโกรัสเสนมารังดานา ติธรรมวิธินาจิตวามุนินโด ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลัง มาราติเรกมติโยจิตสาปราติงโอรัมปนารวกมากมทัตยาคัง ขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโด ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลังนาราคิริงกัจวรังอติมันตภูตัง ดาวันกิจากรรมสเลวสุดารุนันตังเมตังบุเสกวิธินาจิตวามุนินโด ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลังโอเคียตกากรรมติหัตตสุดารุนันตังอาวันติโยจนะปะทังกุริมารวันตัง เอเตปิสังกตมโนจิตวามุนินโด ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลัง ปัตตวานกาตมุตรังอิวกาปินิยาเยจายโตตวชนันชนกายมัจเจ สันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโด ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลัง สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาภิโรปิตัมมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโด ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลัง นันโตปนันทพุชกังวิพุทังมเหติงโอเตนะเทระพุชเกนะธรรมาปยันโต เอโตปเตสวิธินาจิตวามุนินโด ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลังโลกาหเตติพุชเกนะสุทันตหาตังรามังวิสุทธิจุติมิติปกาปิธานัง ญาณาคเดนะวิธินาจิตวามุนินโด ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลัง เอตาภิพุทธชยมังคลหัตถคาถา โยวาจโนทินาทิเนสระเตมตันติเอตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโม Sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
ครับเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการ ทอดผ้าบางสกุลนะครับขอเรียนเชิญคุณวิวัฒน์นะครับปาวิวัฒน์นะครับ ประธานมูลนิธิ พระอาจารย์มั่นครับ เดี๋ยวใครที่บูชาผ้ามาแล้วนะครับเดี๋ยววางองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ทุกรูปเลยนะครับที่มีสายสิญจน์อยู่เอาวางขวางเข้าไปนะครับวางตรงเข้าไปนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวให้ คุณวิวัฒน์นะครับ วางองค์แรกนะครับ ครับขอเชิญเลยนะครับเรียงกันตามไปเลยนะครับองค์ไหนก็ได้ครับครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับขอให้เต็มให้ครบทั้งรูปทั้งหมดเลยนะครับที่อยู่บนสายสิญจน์นะครับ เชิญเลยครับใครที่อยู่เข้าด้านนู้นก็ได้นะครับด้านนู้นนะครับด้านล่างด้านขวาขององค์ด้านซ้ายขององค์หลวงปู่มั่นนะครับไปทางนู้นได้นะครับ
ไม่ต้องซ้ำกันนะวางไปเรื่อยๆ เพราะว่ามี30กว่ารูป35รูปวางได้เลยโยมทอด วางนะ วางวางถัดถูกได้สายสิญจน์ ได้สายสิญจน์นะถ้าได้สายสิญจน์เจริญพร วางต่อไปเรื่อยๆโยมตรงไหนว่างๆนะถัดไปด้านหลังด้านหลัง30กว่ารูป ไปท้ายหน้ามีวางไหม วางท้ายได้เลยโยม
เชิญเลยนะครับที่ผ้ามา เชิญเลยครับ
ไอ้สามหน่อยก็ไม่มีนะเอามาใส่
วางต่อไป
เชิญเลยครับนี้เริ่มต้นที่หนึ่งก่อนนะครับเชิญเลยครับ
เข้าตรงนู้นเลยครับเข้าตรงนู้นเลย
เอาวางทุกรูปเลยนะครับเชิญเลยครับวางไปเลยนะครับวางช่วยกันวาง
ไม่ใช่เป็นเจ้าภาพไม่ได้อย่างนี้ไปใส่อย่างนี้ได้ไหมเขามีทานอยู่
ได้ ได้เหมือนกันหมดเลยเฮีย ได้หมดแหละบุญกุศลเหมือนกัน
เชิญเลยนะครับ
ทำได้ทุกอย่าง
วางรูปไหนก็ได้นะครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยวหาว่าพี่ไม่ถ่ายอีก
เดี๋ยวรอ ด้านหลังโยมกำลัง ทอดผ้าไปตามลำดับนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับขอ โอกาสหลวงปู่ รอญาติโยมด้านหลังเพราะว่าพระ35รูป35รูป ไทยธรรมวางด้านข้างได้เลยจะได้ทีเดียว ฟังสรุปแล้วเราจะได้ให้พรทีเดียวเลย ยังทยอยเนาะทยอยอยู่แป๊บนึงครับผม ด้านหลังยังรออยู่ครับยังทอดอยู่
พี่เทเนศยกหูเชิดเชิด
ผ้า พร้อมไหมครับผ้าครบแล้วนะครับ เชิญเลยนะครับใครที่มีผ้านะครับ
อยู่คนละทอดนะครับ
เดี๋ยวเสาบิน
ครับเดี๋ยวลูกศิษย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เดี๋ยวพอท่าน บิดาผ้าบังสุกุลเสร็จแล้วก็ ยกของออกเลยนะครับ
เรียบร้อยเนาะ
นิมนต์นิมนต์ครับ
เรียบร้อยแล้วเด้อโยมประนมมือนะพระบังสุกุลเด้อ อนิจจวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติเอสังอุปัสสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามาริสุจามาริสเร ตาเทวะหมาริสามิตาติเมเอกังสังชโย
ลูกศิษย์ของออกเลยนะครับ ช่วยพันสายสิญจน์เก็บด้วยนะครับ หลวงปู่แสวงนะครับท่านมอบ หมดครับให้แก่มูลนิธินะครับนะสาธุสาธุสาธุครับ
ต่อไปก็รับพรเนาะแล้วค่อยถวายภัตตาหารทีเดียว หรือกล่าวคำถวายก่อนกล่าวคำถวายก่อนกล่าวคำถวายอาหารก่อนว่านะโมแล้วกล่าวคำถวาย
เดี๋ยวเรา ตั้งนะโมพร้อมกัน3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมยังพันเต มัตตกะภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกะภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ จาตกานัง กาลกตานัง ทีฆรตัง สุขะ ขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย วัตกะมัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดรับ มัตตกะภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดผู้ล่วงลับไปแล้ว สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ หมดผู้ให้พรเลยครับ กรวดน้ำรับพรเลย ให้พร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยะเกพันเตสังโฆชานาตุอยังปฐมภาโกเทระสะปาปุนาตุ อวเสสาภากาอามากังปาปุนันตุภิกขุจะสามเณราจากหัตถาจะยะถาสุขังปริปุญชันตุ
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิทโตสัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปัณณระโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ที ฆ ยุโก ภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังยังจักโกทักขินาดินาสังฆเมสุปฏิทิตา เนครตังหิตายัสสะทานาโสอุปกัปปติโสยาติธัมโมจายันนินัสสิโต เอตานะปุชาจักตาอุราราปารัญจะภิกขุนา มนุปนินังโยมเมหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันเต ภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคาลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคาลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมา นุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับกราบ
เอาโฆษกเอาไมค์ไปเด้อทีนี้ จะได้
ขอแรงผู้ชายนะครับนั่งหน้า